ก็ขอกล่าวสวัสดีด้วยเลยทุกท่านนะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิว deck เทียมิดนะครับ โดยจุดเด่นของเทียมิดนี่ถ้าทุกคนเคยเจอก็น่าจะรู้กันเนอะก็คือเวท field นะมี field เยอะแยะเลย นับว่าเป็นอีก deck หนึ่งนะที่มีจุดเด่นคือเวทมนต์ field เพราะในเกมนี้ตอนนี้ยังไม่ค่อยมี deck ไหนที่แบบใช้ field เยอะขนาดนี้เลยนะ ก็จะมีอะไรปราสาททองคำใช่ไหมแล้วก็มีหอนาฬิกาของดีฮีโร่นะ ก็มีไม่กี่ deck แล้วนะฮาปี้ก็ใช้เวท field อยู่ แต่ deck นี้คือจุดเด่นของ deck จุดเด่นของ deck เลยเวท field มาเริ่มกันเลยดีกว่า โดยตัวแรกคือเทียมิสฟิงนะครับใช่ไหมสฟิงเนอะพลัง2,500 deck ก็2,500เป็นเวล10นะ การนี้ไม่สามารถใช้แบบปกติได้นะครับ แต่สามารถใช้แบบพิเศษได้ก็คือมันมีเอฟเฟกต์ก็คือ ถ้า monster บนสนามเราที่ติดชื่อเทียมิสถูกทำลาย จากการต่อสู้ใช่ไหมเป็นการลืมจาก battle หรือ effect card ได้2อย่างเลย สามารถใช้พิเศษการนี้จากบนมือได้พอเห็นเทียมิดตายปุ๊บถ้าการนี้อยู่ในมือสามารถลงได้เลยนะ แล้วก็การนี้พลังโจมตีพลังป้องกันจะเพิ่มขึ้น500ตามจำนวนเวทมนต์ field ที่ชื่อแตกต่างกันในสุสานเรา ในสุสานนะก็คือถ้าเรามีพวกนี้ในสุสานใช่ไหมจะบวก500ชื่อไม่ซ้ำกันนะก็คือมี3แบบก็จะบวก1,500ก็จะเป็น4,000ถ้า2แบบก็บวก1,100เป็น3,500ไว้ปั๊มพลังได้ดีนะพลังจะเยอะมาก อีเอฟก็คือ ถ้าเวลาอีกฝ่ายโจมตีมาอีกฝ่ายต้องย้ายมาตีตัวนี้ คือถ้าตัวนี้อยู่บนสนามใช่ไหมมันอีกฝ่ายต้องตีตัวนี้เท่านั้น คือเหมือนแบบป้อมปราการนะ ย้ายเป้ามาตีตัวนี้แทน ประมาณนี้นะ ต่อมา เทียมิดมาสเตอร์ ตัวนี้เป็นระดับ SR นะที่จริงควรมีสัก2ใบนะ แต่ผมมีใบเดียวก็ช่วยไม่ได้นะ แต่ก็โหดแล้วใบเดียว turn ละครั้งนะ สามารถส่งเทียมิดที่หงายหน้าสนามเราลงสุสานเลือกทำลายการ์ดบน field ได้1ใบ คือ ส่ง1ยิง1แลกคนละ1นะประมาณนี้ แล้วก็อีเอฟเฟกก็คืออันนี้ใช้ได้แค่ใน turn ฝั่งตรงข้ามนะครับเอฟเฟก2ใช้ได้แค่ turn ฝั่งตรงข้ามนะโดยเอฟเฟก2ก็คือ ให้ส่งเวทมนต์ field บนสนามเราที่ติดเชื้อเทียมิดในบนสนามลงสุสานแล้วเทียมิดเวทมนต์ field จาก deck มาเซตบนสนามเราได้ โดยชื่อต้องไม่ซ้ำกันนะก็คือ turn ฝั่งตรงข้ามนะสมมติเราเป็นเวท field อันนี้ใช่ไหมเราสามารถใช้เอฟเฟกต์การ์ดอันนี้ส่งเวท field อันนี้ลงสุสานแล้วเรียกอันนี้หรืออันนี้มาเซตต่อได้เอฟเฟกต์นี้จะได้ turn ละครั้งนะครับเป็นเปลี่ยน field เป็นทุกตัวมีอยู่แล้ว skill นี้ ต่อมาเป็นเทียมิดฮันเตอร์ ถ้าภาษาเรามีการ์ดเวทมนต์ field เซตอยู่นะ หงายหน้าอยู่ไม่ใช่เซตหงายหน้าอยู่ คุณสามารถอัญเชิญปกติ monster เผ่าหินผา จากมือได้อีกตัวหนึ่งคือเธอน่าจะลง monster ได้2ครั้งแต่ต้องเป็นหินผานะเผ่าล็อกอะเผ่าล็อก นั่นหนึ่ง turn ละครั้งนะใน turn ฝั่งตรงข้าม อีเอฟเฟกต์นี้เหมือนกันทุกคนทุกตัวนะ เอฟเฟกต์ที่2ก็คือ turn ละครั้งใน turn ฝั่งตรงข้ามสามารถส่งกราฟ เวทมนต์ field ที่ติดชื่อเทียมิด บนสนามเราลงสุสานแล้วเอาเวทมนต์ field ที่ติดชื่อเทียมิดจาก deck มาเซตได้มาทำงานต่อครับเปลี่ยน field ไปเรื่อยๆนะ ต่อมาตัวนี้เทียมิด Dancer turn ละครั้งให้เลือกเทียมิดการ์ดในสุสานเราหนึ่งใบเอากลับเข้า deck monster เผ่าหินผาทุกตัวของเราจะพลังโจมตีทะเลาะกันบวก500ทุกอย่างบวก500นะทุกตัวเลย ส่วน E effect ก็เป็น signature นะมัน per turn ใน turn ฝั่งตรงข้ามเท่านั้น ให้ส่งเวทมนต์ field บนสนามเราที่ติดเชื้อทีมเทียมิดลงสุสานแล้วเวทมนต์ field เทียมิดที่ชื่อไม่เหมือนกับใบลงสุสานนะเอามาเซตใหม่เอามาทำงานใหม่อ่ะคือเปลี่ยน field เรื่อยๆไอที่เขาที่ว่าเอามาเซตใหม่นี่คือไม่ใช่คว่ำนะเอาลงมาหงายเลยเพื่อคนงง แต่ผมชอบพูดติดคำว่าเซตไงCosmic Cyclone อันนี้เป็นการทั่วไปที่ผมใส่มานะเอายิงเวทกับดักใส่ไซโคนอะไรพวกนี้ก็ได้นะ ส่วนเวท field ก็มีใบนี้เทมิด คูเซอร์ เป็นเอฟเฟกก็คือ เมื่อเราทำการอัญเชิญ monster เผ่าหินผา เราจะได้รับ point เพิ่มขึ้น500เอ้ย แล้วก็ E effect คือ ถ้าเทียมิด monster เราลงสนามแบบปกติใช่ไหม ให้เราจั่วการ์ดหนึ่งใบเราทิ้งการ์ดได้หนึ่งใบ เอาไปหาของนะ แล้วก็ E effect คือ ถ้าการ์ดเนี้ยบน field ถูกส่งลงสุสาน ให้เอาเทียมิด monster จาก deck ขึ้นมือได้ อันนี้เอาจาก deck ขึ้นมือนะ ถ้ามันลงสุสานนะ ต่อมาเทียมิดคิงโกเลมใช่ไหมคิงโกเลม monster เผ่าหินผาทุกตัว พลังโจมตีเพิ่มขึ้น 500 และเมื่อเทียมิด monster เราทำการ battle กับฝ่ายตรงข้ามเอฟเฟก จะไม่สามารถสั่งใช้งานเอฟเฟกต์การ์ดได้จนจบ damage step อ๋อไม่สามารถใช้งานเอฟเฟกต์ได้เมื่อ monster เผ่าหินผาเราทำการต่อสู้กัน เหมือนเป็นผนึกกับดักนะ และเอฟเฟกคือถ้าการ์ดเนี้ยถูกส่งลงสุสาน จากบน field อ่ะ ให้เราอัญเชิญพิเศษ monster เทียมิดจากบนมือได้เอฟเฟกต์นี้ใช้ได้ turn ละครั้งนะ คือลงจากมือนะ ส่วนนี้เป็นเวฟ field เทียมิด อะไรนะ Forest Monster เผ่าหินผาทุกตัวพลังป้องกันเพิ่มขึ้น500แล้วก็ monster เทียมิดบน field อ่ะจะไม่ถูกทำลายจาก เอฟเฟกต์การ์ด แค่นั้นแหละไม่ถูกทำลายจากเอฟเฟกต์การ์ด แล้วก็อีเอฟเฟกคือถ้าการ์ดใบนี้ถูกส่งลงสุสานจากบน field สามารถเลือกเทียมิด monster ในสุสานแล้วหนึ่งใบ เอากลับขึ้นมือได้เอฟเฟกต์นี้ใช้ได้ turn ละครั้ง อันนี้ไว้หยิบขึ้นมือนะ อันนี้หาของจากสุสานขึ้นมือ อันนี้เอาอัญเชิญพิเศษจากมือได้ อันนี้หาของจาก deck ขึ้นมือ เกือบครบเลย ต่อมาแท็บโพนี้ใส่มาเพราะเป็นการ์ดไว้ยิงกับดัก ถ้าไม่มีสุสานเราไม่มีกับดักนะ ยิง monster ได้สองตัว แล้วก็อันนี้ก็สำคัญนะครับการนะเทียมิดพูเหรอนั่นแหละอ่านไม่ออก turn ละครั้งนะ ให้ รีมูฟการ์ดสองใบอะครับ เป็น monster เผ่าหินผาหรือเวทมนต์ field ก็ได้ แล้วเลือกใช้เอฟเฟกต์หนึ่งอย่าง เอฟเฟกต์นี้ใช้ turn ละครั้งนะ โดยมีสามอย่างให้เลือกนะ อย่างแรกคือทำลายการ์ดบน field หนึ่งใบ อย่างสองคือเอา monster เผ่าหินผาในสุสานหนึ่งตัว ชุบลงมาในสภาพป้องกันเชิญพิเศษอ่ะ และเอฟเฟกต์สุดท้ายคือ เอาการ์ดเวทมนต์ field สามใบในสุสานกลับเข้า deck และจั่วหนึ่งใบ ก็ดีครับการ์ดใบนี้ โดยผมใส่มา2ใบเนอะเพื่อแต่มาคงอาจจะใส่3นะแต่ผมใส่3แล้วมันเกะกะไง มันจะเกะกะ deck ก็ได้เพราะว่ามันก็ แต่ใส่3ก็ดีนะแล้วแต่จะใส่3ก็ได้แต่ผมใส่2ใบพอไม่ค่อยแน่ใจเท่าไหร่ ส่วน extra deck นี่ไม่ต้องสนใจก็ได้ครับผมใส่มางั้นแหละ แนะนำไม่ใส่พวก extra deck rank 3นะเพราะมันตัวหลัก2ตัวนี้เป็นเวล3จะเรียก rank 3ได้ง่ายกว่า rank 4นะประมาณนี้แหละ แต่ส่วนตัวก็คิดว่าน่าจะไม่ได้ใช้แล้วครับพอเล่น ตามธีมมานะ ส่วน skill เนี่ยskill เนี่ยถ้าคนปกติเนี่ยเขาจะใช้เป็น skill แบบพวกเวทสนามนะครับ คือใช้ skill แล้วก็ได้ครับที่เป็นเวทสนามครับเพื่อเอามาลง drop เฉยๆไม่ได้ใช้อะไรเลยขอแค่มี field ก็จะ เพื่อจะใช้แบบไอ้ตัวนี้ไงแต่ตัวนี้ถ้ามันมี field อยู่มันจะสามารถลงมันได้2ตัว แต่ไอ้พวกเวลาใช้ skill เปลี่ยน field อย่างเงี้ยมันต้องติดชื่อเทียมิดเท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นไอ้พวกเวทมนต์ field แปลกๆอ่ะ จะเปลี่ยนไม่ได้ ก็คือเอามาแบบไว้ตอนเริ่มเกมไม่เฉยไอ้พวกเวท skill เวท field อะเนาะ โดยเฉพาะ skill นี่มันก็แบบไม่ค่อยสำคัญอยู่แล้วแหละ แล้วก็มาไว้ปั๊มพลังตัวนี้นะเพราะเพิ่ม500ตามจำนวนเวทมนต์ field ไงถ้าเวท field สุสานเราเยอะก็จะบวก500แล้วก็ประมาณนี้แหละคงไม่มีอะไรมากเรื่อง skill นี้ก็แล้วแต่คนเลยนะแต่ผมไม่เอา skill เวท field ไปนะขี้เกียจใช้ผมไม่มีอะไรทำก็เลยเอา Destiny Draw ไปเล่นๆ <laughs> เพื่อจะได้ใช้ รวมแล้วก็ไม่มีแล้วละพร้อมแล้วก็ไปรับชมเลยดีกว่าครับไป เริ่มจากการให้ดู replay ก่อนนะผม save มา2อัน เพราะตอนแรกก็ จะเล่นเองแล้วแต่เด็กนี้มันใช้สมองเยอะผมเลยแบบขี้เกียจเล่น ก็เลยให้ดู replay ไปนิดนึง อันนี้ผมเจอ deck อะไรนะลืม ตอนนี้มือก็ไม่ค่อยดี เราได้เริ่มก่อนนะ ก็ใช้เวฟ field ลงมาแล้วก็เซตเวทแล้วถ้ามีเวฟ field จะลงมันได้อีกครั้งหนึ่งก็ลงไปปะเนาะ แล้วก็จบ turn เอ้ยอ๋ออันนี้ผมเปลี่ยน field ก่อนเอฟเฟกต์เมื่อลงสุสานนะ นี่ผมจะเอาตัวนี้เข้า deck แล้วเพิ่มพลังให้ อ๋อไฟเป็น Red Eye นี่ก่อนเลย เอานะครับเอา Red Eye Fusion ขึ้นมือ Red Eye นี่ก็เป็น deck เล่นง่ายนะ Red Eye อะแต่ก็ไม่ค่อยมันกลางๆเฉยๆอะ ไม่ค่อยโหดเท่าไหร่ ลงมาเสร็จ อย่างวันนี้ผมใช้ skill ไอ้นี่นะ ไอ้ตัวนี้ส่งเวฟ field ลงสุสานเพื่อเปลี่ยน field skill เวฟ field นี้ ไม่มีอะไรหรอกผมใช้ไอ้นี่อีกทีเปลี่ยนเวฟ field อีกทีหนึ่ง ก็ใช้ skill ใบนี้เมื่อลงสุสานเอา monster ขึ้นมือผมหยิบสฟิงขึ้นมือ อันนี้ยอมรับความจริงไปเจ็บ 1,700 skill มันต้องทำลายอัญเชิญพิเศษการนี้จากมือได้แล้วก็พลังเพิ่มขึ้นตามเวทสุสานเราเนาะ เอฟเฟกต์ลงได้ ใช้ skill ไปนี่ยิงลงสุสานทำลายทิ้งตรงนี้อาจจะเป็นจุดแบบสำคัญนิดนึงนะคือ ผมส่ง field ไปเท่ากับว่าถ้า turn เนี้ยผมไม่ชนะแล้วก็ผมจะเล่นไม่ได้เลยเพราะไม่มี field แล้วจุดอ่อนคือต้องมี field นะครับ deck นะ ถ้าไม่มี field คือจุดอ่อนของมันเลย อันนี้ก็เสียวๆเหมือนกันนะอันนี้แต่ฝั่งตรงข้ามเป็นแบบคูริโบเยอะเลยนะ ผมเลย อีกฝ่ายน่าจะต้องจั่วเทปแล้วล่ะสถานการณ์นี้เพราะผมคุมเกมแล้วถึงจะไม่มีเวฟ field ก็เถอะ อันนี้ก็โชคดีไปอีกฝ่ายยอมแพ้แล้ว ไอ้อย่างอันนี้เขาไม่ยอมอ่านเทคนะครับคือ เซฟิงต้องย้ายมาตีตัวนี้เท่านั้นนะครับอีกฝ่ายไม่ยอมอ่านเทคเอง จุดจบของผมไม่อ่าน skill ก็อย่างนี้ครับต้องคัดอ่าน skill นะครับทุกคนเล่นการ์ดยูกิมันไม่ได้นะ เนี่ยฝ่ายตรงข้ามไม่ยอมอ่าน skill การ์ดวันนี้ถ้าการเล่นหงายนายกอีกฝ่ายต้องย้ายมาตีตัวนี้แทน อีกฝ่ายก็เลยตายเอง ยอมแพ้เลย ก็ประมาณนี้เนาะตั้งยังไงก็แพ้แล้วมั้ง <laughs> คือต้องเหลือ field ให้ได้นะครับเด็กนะถ้า field เราหายคือเราจบเลยนะ ต้องระวังตัวด้วยนะทุกคน ไม่มี field นี่คือเล่นไม่ได้อะ นี่ก็ได้เจอบูอายนะเจอใคร นี่ได้เริ่มหลัง อันนี้สุดจะ one turn kill มั้งถ้าจะไม่ผิดเพราะ มือขึ้นดีอ่ะ ตอนนี้สฟิงขึ้นด้วยไงสฟิงขึ้นมือ อีไฟนั้นจะมอบใครละจัว ผมใช้การนี้แล้วก็เปลี่ยน field ลงมาก็ได้จัวหนึ่งทิ้งหนึ่งผมยอมทิ้งการ์ดกับดักเลยนะเพราะผมจะจบเกม turn นี้ ผมเปลี่ยน field effect field การนี้เมื่อลงสุสาน ค้นหาขึ้นมือได้ผมเอาตัวนี้ขึ้นมือ แล้วก็ลงมา เอฟเฟกต์ลงได้อีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ใช้ skill นี้ส่งลงสุสานทำลายทิ้ง อีไฟเอาไข่ขึ้นมือไปเอฟเฟกต์การนี้เมื่อลงสุสาน อัญเชิญพิเศษจากมือได้ว่าลงสฟิงค์ไปตีอีไฟยอมแพ้เลย ตัวลงประมาณนี้แหละ ต่อไปผมจะไปโชว์เล่นจริงเลยไปดีกว่าไป เราได้เป็นไฟเริ่มหลังแล้วตอนนี้ อีฟ้ามอบการ์ดมาใบหนึ่ง skill เอ้ย skill อะไรอะจำไม่ได้ สามารถส่งการ์ดไว้กับดักให้ฝ่ายตรงข้ามได้อะไรอะ player เท่านั้นที่สามารถใช้ skill การ์ดนี้ได้ อ๋อเราจะไม่รู้ใช่ไหมว่าเรามอบการ์ดอะไรไว้ แล้วเราควรเปิดไหมเนี่ย โอ้ skill แปลกดีว่ะ <laughs> อ๋อมันให้การ์ดเรามาแล้วเราจะไม่รู้ว่าเรามอบอะไรไว้แต่เราสามารถใช้งานได้ใช่ไหมโอเค แต่กูจะรู้ไหมนะมันมอบอะไรไว้ เพราะมันต้องมอบการ์ดที่แบบ เราใช้ลำบากอะเนอะ ฉะนั้นอย่าไปเปิดดีกว่า ใช้เวฟ field ไปปกติอันนี้ถ้าลงสุสานเราจะสามารถอัญเชิญพิเศษจากสุสานได้สินะ เอาโอเค ไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนตอนนี้ ลงไป ผมจะไม่เสี่ยงดวงเปิดแล้วกันนะการที่เขาให้มา อยากรู้ว่าเขาให้อะไรมา อันตรายนะผมว่าผมเปิดไม่เปิดดีกว่า อยากรู้เหมือนกันอีกฝ่ายเล่น deck อะไรถึงให้การ์ดเรามา อีกฝ่ายจบ turn เหรอ มาผมขอเปลี่ยน field ก่อนนะ เอฟเฟกต์เปลี่ยน field เนี่ยใช้ได้แค่ turn ฝั่งตรงข้ามนะเนี่ยมันจะเป็นอย่างเงี้ยแหละ ถ้าเรามีมอนเยอะมันก็เปลี่ยนได้เยอะๆเลย ผมเอาการ์ดไปนี้มาเพราะจะได้ search ของ แล้วผมจั่วการ์ด ผมก็เปลี่ยนไป skill เวท field อันนี้นะถ้าลงสุสาน search ของได้ ว่าจะ search อะไรดี เอาตัวนี้แล้วกันนะปั๊มพลังได้ พอเทมิสเดเซอร์มา ใช้ skill ตัวนี้ เอาเก็บสุสานเข้า deck พลังเพิ่มขึ้น500ทุกตัว แล้วก็ battle ตีปิดเกม จบเกม ไม่รู้เหมือนกันนะ <laughs> อีกฝ่ายเล่น deck อะไรก็อยากรู้เหมือนกัน น่าสนใจดีไว้ ตอนนี้เราได้เป็นฝ่ายเริ่มก่อนแล้วเราก็เจอสุดยอด deck DDD นะครับ ก็น่าจะโดน OTK ใน turn เดียวแหละครับ ไม่ต้องสงสัยกัน เอาไงดีนะ เซตนี้ไปก่อนแล้วกันนะไม่รู้จะเซตอะไร จบ turn ใช้คัมภีร์นะ ธรรมดาของเด็กนี้อยู่แล้ว เอฟเฟกต์ ผมยังไม่ใช้เอฟเฟกต์เปลี่ยน field นะ สลาม รวมร่างมา มาตัวอะไร ถ้าผมเริ่มหลังอาจจะดีกว่านี้นะ เจอเทียมิดเจออีกฝ่ายเริ่มก่อนเริ่มหลังอย่างนี้เราเสียเปรียบ คิงอาร์ค ไม่ใช่ตัวปิดเกมนะคิงอาร์ค หรือว่ามี combo ในมือแล้ว จูเนอร์ว่ะโอเค ได้10 ดาวโอ้โหไอตัวนั้นมาเลยวะแพ้แล้วมั้งเนี่ย ดูก่อน เอาไปเอาไป ตัวนี้น่ารำคาญนะครับ ถ้ามีอีกตัวหนึ่งมันจะพลังมันจะกลายเป็น 6,000 โหจบเลยบึงโคลน เอาจากฟิลลมล่างเหรอ โอ้ คิงโบ ทำไมได้นะ ชุบชีวิตหรือว่าอะไร ชุบกลับมา โอเค ก็ ต้องยอมรับความจริงนะ <laughs> สู้ไม่ได้ บีดาว ไม่ได้ทำ อยากใช้ สู้ไม่ได้นะ ก็ต้องยอมรับว่าที่ดีๆช่วงนี้โคตรจริงนะ เราได้ไม่ไฟเริ่มหลังตอนนี้ พี่ไฟก็เล่นเด็กโฮปมั้งเอายูมะมา มือก็ค่อนข้างพอใช้ได้นะ เอาอีไฟจบเทิร์นอีกแล้วเหรอ นั้นเราก็เล่นโบติ ใช้จังมือได้ ตรงนี้ไป ใช้เทียมิดคิงดอมแล้วก็ลงมา เทียมิดฮันเตอร์ใช้ skill สามารถลง monster ได้ครั้งนะลงมา แล้วก็ขอเปลี่ยน field นะ ใช้เอฟเฟกต์เทียมิดคิงโกเลมเมื่อลงสุสาน อาจารย์พิเศษจากมือได้ ใช้อันนี้นะเทียมิดแดนเซอร์เก็บสุสานเข้า deck พลังเพิ่มขึ้น500ทุกตัว แล้วก็ battle ตี อีฟายมีการแก้ไหม ไม่มีนะแล้วก็ปิดเกม โอเคอีฟายเขาน่าจะลองเชิงนะครับว่าแบบดูก่อนว่าเราเล่น deck อะไรแต่ไม่อยากแต่คิดไม่ถึงว่าจะโดน OTK <laughs> ก็ช่วยไม่ได้นะ อีกฝ่ายเอา skill balance มานะเนี่ย skill ที่ผมบอก คืออีกฝ่ายจะมีแบบมอนเวทกับดักครบมาครับ เราได้เป็นเลือไฟแล้วก่อน แล้วผมขอเซตการนี้ไอใช้งานไปนี้ แล้วก็ลงตัวนี้มา skill field นะได้จัวหนึ่งทิ้งหนึ่ง ทิ้งเม็ดโอ้ยรอบนี้กับดักขึ้นนะ ลงจากมือนี่น่าจะไม่ได้ใช้ มอบไปหนึ่ง โอเคผมขอจบเธออย่างนี้ละ อันนี้มันสามารถเปลี่ยน field ได้แล้วไงผมเลยยังไม่รีบดีกว่า มอบการ์ดไปหนึ่ง deck อาโรมานะเป็น deck ที่น่ารำคาญ ผมต้องยิงการ์ดที่มันมอบแล้วล่ะการ์ดกับดักมันน่าจะรำคาญอย่างนี้ ถ้า life point เพิ่ม ทางจะลดลง attack def 500ลดไป มันลงได้ heal life พลังเพิ่มขึ้น500เอาไม่ได้ลดเหรอ อ๋อ effect wave field ใช่ไหม อ๋อเอฟเฟกต์ wave field คือปั๊มพลัง end phase ขอใช้ skill นี้นะ เอานี่มา แล้วก็ใช้อันนี้ได้เทียร์เมคคูเซอร์ กับดักอันนี้นะ ก็ใช้งานเอฟเฟกต์ รีมูฟ ยิงหมอนมันทิ้ง เอาต้องยิง field ดิเนอะยิงผิด ทำไม จากเด็กขึ้นมือได้ จะได้รับหลาย1,000แล้วก็มีของเล่นนะ โอ้โหเกิดไว้พี่ ต้องใช้เอฟเฟกต์นี้เลยนะ ส่ง field ลงสุสาน แล้วก็ยิงการมอบทิ้ง พอผมรู้ต้องไปว่าเฉียต้องไปพวกกับดักต่อเนื่อง ผมจะได้ให้มันใช้ไปเลย ใช้เอฟเฟกต์เทียมิด ลงจากมือได้ ไป ยิงได้เธอละครั้ง ส่ง field ไป เก็บไว้ดีไหม อยู่เลือดไป 1,800โอเคได้อยู่ มั้ง <laughs> ตอนนี้ผมก็อาจจะรีบไปหน่อยนะเพราะการ์ดไปเนี้ยออกนอกเกมไปแล้วผมมีแค่ใบเดียวไงใบเนี้ยเลยเล่นยาก มันต้องอีไฟรีบมอบการ์ดคู่เลยนะอย่างงี้ ทำอะไรได้เฉพาะที่หงายหน้า นี่ขอใช้นี่ก่อน จะยิงเลยดีไหม ตอนนี้ผมเล่นมั่วมาแล้วนะ แต่ผมต้องยิงเวฟฟิลมันออกอ่ะ เพราะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะคอมโบอะไรของมันนะน่ารำคาญ สุสานหมดแล้ว คอมิกไซโคนมา ใช้นี่ก่อนนะ เอาเนี้ยออกไม่ได้ใช้ละ ไม่ไหนดีใบเนี้ย ไม่รู้ว่ายิงมั่ว ยิงต่อ ใช้มาให้หมดเฮ้ย อุ้ยกะอะไรวะ จ่าย 1,000 เอาลงมาขึ้นมือ ทำไมได้ ไฟจะเหลือไลท์100จบเพลิน เขามีมอเตอร์อะไรนะคนนึงขออ่านก่อน มีเอฟเฟกต์เลขจากมือนะ ใช้นี่ก่อน ใช้ skill ส่งเวฟ field ลงสุสาน ยิงมอนทิ้ง เขาไม่ลงอะไรเลยเหรองั้นเราก็ชนะแล้วดิ โอเคชนะนะ โดยส่วนตัวผมลืมไอ้พวกเอฟเฟกต์อารมานะตอนนี้ก็เลยอาจจะแบบตึงๆหน่อย ผมไม่ค่อยได้เจอ deck อารมานานแล้ว ก็เป็น deck แบบ heal life นะก็เลยมึนๆ ที่จริงตอนแรกควรทำลายเวทสนามตั้งแต่แรกด้วยซ้ำไปจะได้ไม่ต้องฮิวเลือดเยอะขนาดนี้ โอเคครับก็ขอจบการรีวิว deck นี้เพียงเท่านี้นะ ประมาณนี้ทุกคนก็น่าจะพอรู้วิธีเล่นของมันแล้วนะก็คือต้องมี field แล้วเปลี่ยน field ไปเรื่อยๆขอแค่มีทรายพอเรามีทรายก็พอแล้วเปลี่ยนสนามไปเรื่อยๆโดยการ์ด บล็อกไอการ์ดจากบล็อกนี้ก็คือมีตัวนี้ไปเดียวอะครับที่มันจะอยู่ใน อะไรนะ Arena of Sanctuary พอนอกนั้นมันจะอยู่ในนี้หมดเลย Generation เอ้ยไม่ใช่ Guardian of Rock อยู่ใน Guardian of Rock แล้วก็มีปนไปบ้างนะแต่อันนี้มันอยู่เฉพาะ Guardian of Rock ผมแนะนำให้หาตัวนี้ไว้ก่อนก็ได้นะ เพราะตัวนี้มันก็สำคัญนะเป็นตัวยิงแต่ไอตัวสฟิงก็สำคัญนะครับเพราะเป็นตัวแบบไว้เป็นตัวปิดเกมตัวนี้เป็นตัวแบบปิดเกมนะเพราะพลังมันจะเยอะ ตัวนี้ก็เหมือนกันนะอยู่2บล็อกเลย แล้วก็ field ใบนี้มันเป็นใบเดียวที่เป็นระดับ SR นะ ซึ่งมันอยู่ใน Guardian of Rock ก็คือ Guardian of Rock มันจะคุ้มกว่าไงถ้าเปิดบล็อกนะจะได้ตัวนี้กับไอตัวนี้ด้วย ใช่เพราะมันอยู่2บล็อก ส่วนอันนี้ก็อยู่2บล็อกเหมือนกันปะอยู่2บล็อกเหมือนกัน อันนี้ก็น่าจะเหมือนกัน เหมือนกันนะ แล้วก็การ์ดใบนี้ก็เป็นการ์ดฟรีนะไปหาพ่อค้าพ่อค้ามันจะมีให้ trade อยู่แล้วก็แลกมานะ ส่วนการ์ดที่เหลือก็เป็นพวกอะไรก็ได้อะครับทำลายเวททำลายมอนอย่างเงี้ยใส่มาติดไว้ก็ได้ โดยเราว่ามานี้เนอะ ส่วนตัวไอ deck เนี้ย มันจะเป็น mini box หมดเลยนะอันนี้คือ mini box ไอ2บล็อกมันจะเป็น mini box หมดเลยก็อาจจะเป็นข้อดีของ deck นี้ก็ได้นะเพราะจะได้ไม่ต้องเสียเวลาไปเปิด main box ทุกคนก็อาจจะแบบเอ้ยเราก็เปิด mini box สิโดยเฉพาะ mini box อันเนี้ยผมเข้าหลายรอบแล้วจะมีแม่เหล็กด้วยนะเป็น deck แม่เหล็กแล้วจะมีการ์ดเสริม Black Magician ใบหนึ่งก็ถือว่าโอเคอยู่ สำหรับวันนี้ก็คงไม่มีแล้วละครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามช่องของผมนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับไปแล้ว